ผิดทำไมวะ
มันปิดกลาง อยู่ heaven นะ ตาย อ๋อต่อไปที่มึงอะหมอ
Hear me please. Thank you. You bomb, you bomb.
Heaven heaven Reyna heaven สองตัวเลย
I think who two heaven. One behind the wall.
One enemy remaining.
Maybe.
นี่ไง heaven
Nice, nice.
One enemy remaining.
หมอ หมอมันฮิวได้อยู่แล้ว เอาอีกแล้วเฟล
แล้วใครดู heaven มันอะ
Uh, one go B.
เอา heaven ว่า
One enemy remaining.
ต้องเอทแล้วจังหวะเนี้ย
โอ้โห โอ้ my เอ็ด
ต่อคือแบบต่อหน้าต่อตา
ผมชอบเสียงพี่มากเลยอะ
อ่าเป็นไง
เออ สุดยอดเลยครับ
โอเค Thank you ตายซะลาก่อนเพื่อน
โดนใคร โดน
<laughs> ไอ้เหี้ยมันวิ่งกันมันเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ลิฟอิมเบง ซ้าย
ตาย
เอ้ย your left open.
ไปด่ายังพวกเรา
Wow, look at this. <laughs>
ว้า
Oh, gosh!
ว
<laughs> Nice try, dude.
นี่เราเลือกอีกกันทุกทีแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
อืม
อืม
มึงไปเล่นลูกซองเถอะเชื่อกูไอ้เหี้ยดูจากการสเปรย์แม่งแล้ว
ข้างล่างก็มี
แล้วมันยิงไปได้ไงตั้งห้าตัวไว้ชิบหาย
แม่มาถึง
Heaven นะ Heaven B
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกอ้าว
เออ
what <laughs> เช็ค
กลาง
ดูซ้ายดูซ้ายโดนดูซ้ายก่อนไม่มีใช่ไหม
ซ้ายก่อน ไม่มีไม่มีมีขวาแท็กแท็กแท็กเจ็ตไป จำช็อต โอเมนตรงนี้โอเมนตรงนี้โอเมนตรงนี้ heaven heaven heaven
One enemy remaining.
เอ้า ระเบิดกูไปสองดวกแล้ว
เอ้ยเจมันนี่หับเป็นเนาะ
เอ้ยอดเอ็ดอีกแล้วไอสัตว์ เดี๋ยวก็มีตาของเรา
ต้องมีสักวัน
กลางมีครับ เลน่าอยู่กลาง
เอาเด้
เอาไป let's go
อืมหกสิบหกลึกเลยไปไม่ทัน
อืม
Last player standing.
เรียบร้อย
อื
Nice
ม
ลงสลิงไม่กดคลิก
One enemy remaining.
เอ้ยเอ้ย
ตัว
อยู่
เลน่าอยู่
ท้ายอยู่
ข้างบนนั่นแหละ
เฮเว่น
อยู่ตรงเชือกไอ้นี่บอกใช่ ล่าสุดอยู่เนี่ยอยู่ตรงเชือกนั่นแหละ มีสกงสแกนมีโดนใช้หมด
ตรงสไปใช่ไหม
Thirty seconds left.
พี่เดาอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไม่ก็ข้างบนอ่ะนั่นอ่ะ ไปเลยไปเลยแท็กแล้ว เอ้าแท็กไม่โดนเหรอ
หมุนรูท
ไม่โดนไม่โดน
โหเอาอันติล่อแม่งเลย
ชัวร์ไว้ก่อน
มันอยู่ข้างล่างเปล่า สแกนเรามีนะ
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย มันมาด้านหลัง
ก็ถึงว่าสแกนเรามีนะ
<laughs>
ไอเชี่ยโดนหัวตัวหนึ่งไม่ตายโคตรเจ็บเลยข้างบนอ่ะ มันทะลุกำแพงไปโดนหัวมันเลยแม่งไม่ตาย
เลน่าที่เดิมมัน
What happened ซ้าย
ไอ้เหี้ยเขากำลังมันอยู่อะ
One enemy remaining.
Can you hear me say มึงอยู่กูไหมไอ้สัตว์
นั่นไงอยู่ในไซต์
Get out of my way!
ไซต์เฮา
Just give me a minute.
อืมมึง
หล่น
ไอ้เหี้ยเฟส
เมื่อกี้หล่นเลย
ไอ้เฟส เฟสถ้าเมื่อกี้มึงไม่ฮิวนะ
ขอขอเลือกขอเลือกเต็มร้อยหน่อยก็ไม่ได้ งก skill อะ เขียนไปดีกว่า
ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ว่า
เอ่อทำไม คนใน ยูทูบทำไมชอบพี่อัดคลิปเอ่อ Minecraft ทำไมคลิปอื่นยอดวิวโคตรน้อยน้อยอะครับ
นั่นคือคำถามกูยังไม่สามารถหาคำตอบ
ไม่รู้ดิไอ้นี่มันโตมาจาก Minecraft อ่ะคนก็ดู Minecraft ซึ่ง Minecraft มันก็สนุกกว่าจริงๆอะแหละเออแต่ถามว่าพี่ชอบอะไรจริงๆพี่ชอบเล่นเกมยิงปืนมากกว่า
อุ้ยติด กลางกลางสองครับโอเมนกับ
เออ แต่ที่ทำ Minecraft เลยก็เพราะว่ามันอยากดูกันเฉยๆ เออพี่ก็เลยทำให้
อ๋อ
แต่ถามว่าจริงๆอะชอบอะไรพี่ชอบเล่นเกมยิงปืนมากกว่า
โอ้ห้าสอง
ชอบทำร้ายคนอื่นใช่ไหมครับ <chuckles>
อือฮึ
ช่วงช่วงตอนช่วงก่อนพี่แกไปทำงานตอนทำงานอ่ะ พี่เขาเล่นเคาน์เตอร์สไปร์ได้ไง
อุ้ย
อ๋อ
สังเกตไหมล่ะพี่เล่น เอ วี เอ ไอ้เคาน์เตอร์อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า ส่วนใหญ่อะคนจะชอบให้พี่แบบไอ้นี่มากกว่า
Last player standing.
เล่น Minecraft
อยู่ท่อน้ำ
Minecraft
ชอบ
ครับ
อะไรเงี้ย
เล่นเกม
เลดอยู่
มันบันเทิงดี
สดใสเหมือนคนชอบเล่นเกมเหมือนสดใส
ท่อน้ำ
One enemy remaining.
พอเขาเห็นพี่เป็นคนอย่างนั้นใช่ปะ
อื้อหือเลือด
โอ้ย
อืม อื้อหือ ขี้ลาดเลยเหี้ย
พี่ระวังนะพี่ นัดเดียว
โอ้โห
เดียวอื มนัดเดียว
นัดเดียวหัวด้วยพี่
นัดเดียว
คือถ้ามันอยู่มุมข้างล่างเมื่อกี้นี่ตัดหัวมันได้แล้ว แต่มันเดินขึ้นมา พี่โอกาสจะวัดมันนัดเดียวแหละเมื่อกี้
ช่วงนี้เห็นแต่พี่เนมเล่น VALORANT รัว
ก็ใช่ไงพี่ถึงบอกว่าเออถามว่าถ้าพี่ชอบอะไรจริงๆพี่ชอบเล่นเกมยิงปืนมากกว่าเว้ยแต่ทำตามใจคนดูคือ Minecraft ไง มันยอดวิวมันก็เลยนั่นแหละ
ใกล้จะ พี่เนมใกล้จะแสน sub อยู่แล้วพยายามเข้านะครับ
อ่าครับผมผมครับ ซึ่งคน sub ก็หายไปเกือบจะหมื่นละแต่ก็พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ซีเรียส
ๆเออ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 วับวับวับ
ไม่ได้
อะไรละ
วับ
พี่ทำอะไร
เอาวับวับ
ไม่ได้หยุดทำตอนนั้นนะคงจะมีคนกดน่าจะถึงแสนเลยแสนไปแล้วอะถ้าเกิดพี่ไม่ได้หยุดครั้งนั้นไปอะ
ชิวๆของพี่ไป <laughs> พี่เรียนพอดีไงแล้วงานมันหนาแต่ตอนนี้เรียนจบแล้วพี่เลย
อ๋อ
กลับมาทำใหม่
หลัง
แต่พี่ก็ไม่ได้ทำจริงจังนะพี่ทำแบบชิวๆอ่ะเออ
ถ้าหน้าที่ไปงาน
อื้อหือเข้าหัว
Last player standing.
ถ้าพี่ไปงานเกมมิ่งอะพี่จะใส่หน้ากากไปหรือว่าพี่จะเปิดเผยหน้าไปเลย
อื้อหือ ยิงอะไรกูเนี่ย
โอ้เปิดไปเลย
เปิดเผยไปเลย
เพียบพี่
ไม่ใส่หน้ากากเหมือนใน
สี่
Minecraft เหรอครับไอตัว <chuckles>
อือฮึ
สีชมพู
อืม
อืม
พลาดไปหน่อยเดินพลาดไปหน่อยเกือบได้แล้ว
อีกสองตัวรอเลยพี่
เออ
My power does not
เมื่อกี้เก็บหมดได้
ask for aid and you shall receive.
ตีนมา เลยบอกเลย
อ่าวิ่งโดดถอยหลังครับ รู้สึกว่ามันเร็ว
เหี้ย
อืม
อืม
สวัสดี
เปรียด <laughs> เปรียด
มา เออ เจ็บเจ็บไปไปผ่านสงครามมา
เอ้า โอเมนคาสโมกไอ้เหี้ย อืม
มันอุทานว่าอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
อืม
เฮ้ยเฮีย
โอ้โห
เอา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 
เหี้ย อะไรของมันวะ
มา skill heal ไหม
กูดาวอยู่พี่
สิบสิบวิสิบวิสิบวิ
ว่ารอมันแตกนี่แหละเราจะเข้าทางเดิมนี่แหละ มีด้วยข้างหน้าตัวหนึ่ง
เสียงเท้าเยอะเลยนะครับนั่นขวา
ไม่น่าได้เลย โซว่าโซว่าหน้าบ้านเล็กโซว่าหน้าบ้านเล็ก
เออวัดเลยกรุงเทพ
เอาไปเลย
Enemy spotted.
ยิงมัน
thirty seconds left.
ซ้าย
เออ
Last player standing.
อืม
โอ๊ย
กูขึ้นไปเป็นเทพข้างบนนู่นละ
โอ๊ย
โอ้
อุ๊ย
ซ้าย ยิงมันยิงยิง
One enemy
ยิงมัน
เอ้
remaining.
ย เอ้ยไหนท้าย
โดนเบเซอร์
Enemy spotted.
อ้าวเข้าแล้วโว้ย อ๋อ
Last player standing.
อื มช้าไปหน่อย
จะวางกำแพงปิด <laughs> แต่ปิดไม่
โอ้โอ้โอ้
เออ
อ้าวไม่กด
ไอ้จอห์นวิกหกหกเว็บพนันออนไลน์มาไหนไอ้เหี้ย สัตว์ชื่อมันโคตรได้
ชื่อแม่งคล้ายดิ
จอห์นวิกหกหก
จอห์นวิกจอห์นวิกโฮโฮ
จอห์นวิกหกหก ฝากถอน
โฮ
ฝาก
โอน
โฮโฮ
ถอนโอนไว
ไว้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่พนาน
จอห์น วิกหกหก
thirty seconds left.
เออจอห์นวิกหกหกเย็ดแค่
อ่า <laughs> เหมือนลืมรู้ว่ามันมี skill ดวงตา
I have the spike.
วางเลย
ยังไง
วางปุ๊บตัวว่ายิงหัวมึงแน่สัตว์ บอกเลย
นั่น
นั่นไง
เอาแม่งเลยเอ้ย
เอ้ ย
นี่แหละจอห์นวิกหกหกเว็บพนันออนไลน์ ไอ้เหี้ยแม่งเอาอ่ะ
ไอ้สัตว์เปิดโหมดจอยวิกก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
เหมือนขาจะเป็นตะคริว
เก่งขนาดนั้นเลยลุ้นมาเลย
เล่นนั่ง นั่งท่ายากไอ้เหี้ย ไปไปกูจะโคตร อืมกูไม่ปล่อยเลยสัตว์
ไอ้พวกมีปืนมีเกราะทั้งหลายกูไม่มีเกราะแอดคลาสสิกกระบอกเดียวให้กูนำ
เข้ามา
<laughs> กูแล้ว จะคือกูต้องนำใช่ไหมจัดไป มึง Phantom นั่นน่ะเออนั่นแหละ
ปิดโต๊ะคือ
Phantom
ได้กิวสำหรับ
อืม
เยี่ยวเบบีตอนนี้ยังทันนะ
น่าจะโดนอ้อมหลังเนาะ
Satchel out. Satchel out.
โอ้
นั่นไงอ้อมหลัง
เฮ้ยเอาโดนมาแค่สองนัดเองเหรอ นึกว่าจะโดนเยอะนะดูจากสภาพเมื่อกี้แล้วไอ้เหี้ยหลังมาหลังมา
So what I miss?
ทำไมแฟนทอมกูเปลี่ยนไป
โอ้โหเดินไม่ค่อยดีเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
จะทันไหม
ฉันเลย
ไม่ทันว่ะ ตายเจ้าละ อ๋อปะระวังด้วย ตายไปละวิ่งแน่
Player standing.
อืม แตก
อืม เหลือสอง
โอเอหน่อยเพื่อนโอเอหน่อยไหนๆมันก็จะได้แล้วไอ้เหี้ย กู เหี้ย
One enemy remaining.
เอเว้ยเอเว้ยเพื่อน
เฮ้ยยัง <laughs> ไอ้เหี้ย ก็มันใกล้ขนาดนั้นต้องได้แล้ว เออหลบอดเลยเอ็ดไอ้เหี้ย
ยิงทีลั่นทุ่งเลยสัส
ตายไหมเนี่ย โอเค
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ยออฟกูหายไปเลย ไอ้ตัวนี้มันเล่นเป็นนะเว้ยระวัง เออมันเล่นคือมันเล่นเป็นอ่ะ เจ๋งว่ะการใช้ skill combo มัน โหเหี้ยนั่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ที่มันยิงมันอ่ะ สมมุติยืนตรงนั้นห้าตัวนี่คือหมดเลยนะเอ็ดเลยทีเดียว
อันนี้ เออทำไมพี่เนม
หมดเลยสไนกูไม่ได้ยิงสักนัด ไม่ค่อยเจอคนเล่นมันด้วยไงเออเลยไม่ค่อยรู้ skill มัน
โอ้โหออฟสองตัว
สามนัดแล้วส่งสามเลยด้วย
ออฟสามเลยพี่เกมนี้
ดูซิว่าสไนมันกับสไนเรา
เฮ้ยละ
อืม
อืมอะไรมัน
โอเค ยังพูดไม่จบเลยเฮียสไนมันจบไอ้สัตว์
เดี๋ยว
I got the I have the spike.
กูให้มึงออกมาอีกทีหนึ่ง
อยู่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ตรงนี้
โอเคอยู่เกิดตรงนั้นทั้งคู่เลย
โยกไปละ
One enemy remaining.
นู่นนู่นอยู่เกิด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 
<laughs> ท่านนี่
ประหยัด อืมเหมือนกูมาเอาอัพคืนยังไงก็ไม่รู้
เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ข้างบน
เข้ากันอย่างนี้
Loosen up.
ไปดีกว่าตัวท้าย
One enemy remaining.
ทำอะไรของกูเนี่ย กูวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เพราะว่าเห็นเลน่าเห็นอยู่สองตัวตรงหลังห้องน้ำอ่ะ วาร์ป นู่นเลยนู่นนู่นนู่น
วาร์ปแล้ววะ
ไม่
ไม่ได้ยินเสียงเลยเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงวาร์ป
ไม่ได้ยินเลยเลย
Look at me.
เช็ด <laughs> กูหลบกันละ
Okay.
ไม่มีอันตีอะขายเกียร์เดียว
เฮ้ยมันวาร์ป
วาร์ปวาร์ป
แล้ว
โดนปะวินโดว์ด้วย เคลียร์ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอเค
สไปร์ตกตรงพี่อะ
เอ๊ะห้องน้ำหรือเปล่า
ตริกช็อต
เอ้าหลังหลุดวัด
มันวาร์ป
วันวาร์ปโอเมนวาร์ป
วาบก็เฮียอะไรไอสัตว์ไม่มีคนอยู่ใน site B
หึ
One enemy remaining.
โอ้โห สุดจะทนนะคนอย่างเธอ
Here. There.
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงวาร์ปวาร์ปไปเออีกแล้ว
สไปซ์มันอยู่ไหมล่ะสไปซ์มันอยู่ไหมล่ะ เพื่อนอยู่เต็ม site หลุดมายิงหลังกูสุดจะทนกับคนอย่างเธอ
ช่วยเพื่อน เอามันพี่เนมเอามันเอ้ย
ปืนอะไรวะน่ะ ปืนสกินโอนี่เหรอ
ใช่
สองอืม
Last player
คุม
อุ้ย
standing.
ปืนไม่อยู่
ขวา มีตัวอ้อมมาแล้วมีมีตัวอ้อมเกิดมาเสียดาย
ตัวเมื่อกี้เอ้ยปืนเมื่อกี้น่าจะเหมาะกับแวนดอลมากกว่าจังหวะเมื่อกี้
Now I know how annoying my
ระยะนั้นน่ะเออแวนดอล
โอ้โหหัว
โอเค
เอสร้อยแปด
ยังไงดีวะเนี่ย
เอ่อพี่เนมแล้วปืนผมสู้มันไม่ได้เลยดิ
อืม
โอ้โหถ้าปืน
ช่างมันเถอะลองวัด
Spike planted.
เอามัน
One down.
โอ้มืดบอด
Bomb buddy out.
มืด
น่าจะบ้านเล็ก
หน้าพี่เนมเลยสวยพี่
ในหน้าห้องน้
One enemy remaining.
สวยพี่ บ้านไม้แน่เลยพี่เนมกู้เลยกู้ได้ปะ
ำไม่ไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
Last player standing.
นั่นแหละตัวสุดท้ายบ้านเล็ก
อืม เป็นไง เหมือนเล่นอะไรนะ VALORANT โหมด hard ดีไหม
Hardcore VALORANT
Insane แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องทำได้สิวะ
เออ ต้องทำได้สิวะเมื่อกี้มีจังหวะยิงมันได้อยู่
กลางเลยจริงมันมี
แต่กูไม่ได้เทพขนาดนั้น
แก้ทำเป็น
ออกมาลูก
ไปเก็บคิวไว้ละคิวไว้ตอนเผื่อ
ระเบิดปุ๊บ
ห้องบ้านเล็กบ้านเล็ก
ปิดปิด ปิดบ้านเล็กนะเอ้ยปิด
มีตัวโยกไปแล้วนะ เรา window ไว้
ปิดละ
ระวัง window ระวัง window กับ
ลอง
ซ้ายพี่เนม สวยพี่ อุ้ยหลักฐานมาจะเกิด
เข้าหลังเข้า
ulti นะมัน ulti นะมัน ulti นะตื่นก่อน
เออ slow ไป
ห้องน้ำน่าจะย้ายโยกไปห้องน้ำแล้ว
จะอยู่ห้องน้
ใช่เลย
โอ้โหขวาก็มี
ล่องหนไปแล้ว
Last player standing.
ไก่จะตัดตัวไกลก่อน ยิงไม่โดน
นิดเดียวนิดเดียว
ตัดตัวไกลแล้วค่อยไปยิงมันไง เพราะมันยังไม่รู้ตัว ถ้าตัดตัวใกล้เราหันไปยิงมันยากอะไรเงี้ย
Last player standing.
โอ้โหเชี่ยตัวเลยเชี่ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไม่โดนหัวมันได้ไงวะ
โดนโดนโดน
ไม่โดนไม่โดนอ๋อโดนโดนโดน ดู
โดนโดนแต่มันไม่ตาย
ำเย้
โดนโดนไม่ตาย
ตายอ่ะ
ระเบิดตกนะจ๊ะ
ไปเฝ้าเลย
เข้าเลยเข้าเลย เข้ามาเลยจ้าสวัสดีทุกคน
โอ้โห ลูกซองยิงไม่ตาย
อย่าไป
ห้าสิบ
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนเลยเรามาตรงรถด้วย
อันนั้นแน่อืม
ไอตัวนั้นห้าสิบไอตัวนั้นร้อยหนึ่งที่ยิงไปห้าสิบ
โอเคครับ
อ๋อผมยิงไปสามสาม
<laughs>
หลัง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 
หลัง
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน ไวเปอร์เอาขวาก่อน
อะไรของกูเนี่ย
One enemy remaining.
เออ
Ten seconds left.
วัดไม่ได้ว่ะ
ซ้อนเลย
Last player standing.
ไม่โดนสักนัดเออ
เออนั่นแหละ
เออ เมื่อกี้กูยิงอะไร
ถ้าแห่ไปยิงซ้ายกันหมดขวามันจะตุ๋ยเอา
ใช่
ไอ้น้ำกับปล่อง อืมแต่ลูกตาแม่งเหมือนกระป๋องน้ำนั่นมากเลย
ตานั่นหมอยตกน้ำ <laughs> อะไรวะ
ไม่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 
อะไรว่ามันคือคำมันคือประโยคบอกเล่าใช่ไหมมันคือประโยคอะไรที่ไม่มีความหมายวะ
กระป๋องน้ำกระป๋องน้ำ
นั่นดิ
ไม่ไม่ไม่พูดผิดพูดเป็นอะไรว่ากระป๋องน้ำเออ
กระป๋องกระกระป๋องน้ำ
มันหลุดไปสลิงตรงเพื่อนแล้วตัวหนึ่งปอม
อื
เฝ้าอยู่
มขาวจั๊วะ
ไม่น่าใช่แล้วแหละ
เฮเว่นสามตัว
เอาละทีนี้ไอการกูก็เตรียมมันส์ได้เลย <laughs> มันส์ได้เลยเฮีย อืมเตรียมมันอยู่
<laughs> ถ้าเมื่อกี้แอบต่อคงยื้อได้นิดนึงอ่ะ
บีฮอปช็อต
อยู่นู่นกันหมดเลยแน่เลย
ไลฟ์แพลตฟอร์มเปล่า
ลาก่อน
นี่ไง
โอ้โห
ว่าละ เดาถูกจริงด้วย
โอ้ย เฮ้ย ดักเลย
พอเดาปุ๊บก็ถูกจริงด้วย เดินไปไม่ทันอยู่แล้วแหละ
มันเอาหุ่นดันมาก่อนแล้วไงมันก็วิ่งตามหุ่นกันมา
ระวังบอดนะจ๊ะ
ต่อไปดับ
ไปดอก อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
มันรู้ว่ามันรู้ว่ามันรู้ว่าประตูอยู่ฝั่งไหนมันก็เลยยิงมาว่ะพี่
Thirty seconds left.
เฮ้ยจะเปิดตีเพื่อนก็เดินไปทางนู้นอีกไม่เปิด
One enemy remaining.
เอาปืนผมไป ปืนข้าไป
อ้าว
หลังหลังหลัง
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งถือ skill เออ
ซ้ายซ้ายซ้ายเก็บ
ในนั้นแหละ ไม่ต้องรีบก็ได้เหลือเวลาเล่นเวลาก็ได้
Last player standing.
อืมเจ็ดแปดลบเจ็ด แปด
play time play time
หนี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 โอ้
หนีสิหนี โอ้
ย เราจะทำให้มันเป็นเกมยากทำไมโย
โคตรเสียวเลย โคตรเสียวเลย
ง่ายๆไม่ชอบใช่ไหมไอ้เสือ <laughs> ง่ายๆไม่ชอบใช่ไหมไอ้เสือ
สิบวินาทีนี่
จิกนิ้วตีน
สิบวินาทีโอ้
วินาทีชีวิต
โอ้สิบวินาทีโอ้ยนิดเดียวจะชนะแล้ววิ่งไปบุกมันดีกว่าวิ่งสิว่ารออะไร
เฮ้ย กูแบบอื้อหือจุดจับนี้แม่งได้ คนเราทำไมมัน
เวลาน้อยไม่ได้มี
เกี่ยวกาดอย่างงี้วะ
เวลาน้อยไม่ได้มีไว้บุก เวลาน้อยไม่ได้มีไว้บุกมีไว้แอบเว้ย
ดูนะ ไปดู
ล่อแม่งเลยพี่ผมนี่สุดยอด